บัดนี้อันว่าโลคาไข่เจ็บไอพยาธิใหญ่ มันก็มาอยู่ใกล้อยู่ในเนื้อคู่สู่
นับถือญาติพี่น้องเพื่อนกัลยาณมิตร ขอสบายดีนี่จงเกิดเป็นมงคล
ที่บ่เบียด
ขอความสดชื่นแจ่มใส
พ้นการเกิดแก
ความสงบสุขแห่งจิตแห่งใจ
่เจ็บตายบ่ไว้
ขอให้ญาติพี่น้องจึงมีแต่ความผาสุกทุกประการ
หมู่พระสงฆ์องค์เจ้า
ผู้ที่ได้มาแสวงหาคุณงามความดีในศีลในธรรมในศาสนา
พร้อมทั้งหนุ่มหรือเฒ่า
ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรมในศาสนาจงได้มาปกป้องคุ้มครองญาติพี่น้องทุกท่าน
มันก็บ่ละเว้นอภัยให้แก่ผู้ใด
ขอให้ญาติพี่น้องจงได้รับแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืนมีอายุวันโนสุขังพลังตลอดกาลนาน
ขอ นำกันกะบ่ได้บ่มีบ่อนอยู่จากศาสนา
ณเวลานี้ได้เวลาอันฤกษ์งามนำดีอันเป็นมงคลแล้ว ข้าน้อยขอกราบอัญเชิญทุกๆท่าน
มีผู้นี้หมู่
เข้ามาในเคหสถานที่นี้เพื่อจะได้ทำพิธี
แม้นสิรวยหรือจนหรือว่ายัง
อันเป็นมงคลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
น้อยปานกลางหรือเฒ่า
ยาแม่ทองประกายพิมพิไสเพ็งบุญมี
แม้นผู้ใดก็แล้วแต่ความตายบ่อาจเว้นอภัยให้เจ้า
ข้าน้อยขอกราบอัญเชิญเทพบุตรเจ้าทั้งหลาย อยู่ในสากลโลกจงไปสอดส่องสรยานหาดวงวิญญาณของ
ผู้บาง
ยาเมตู้ทองประกายพิมพิไสเพ็งบุญมี
ตายแต่ยังเด
ว่าเดียวนี้เพิ่นอยู่ใสอยู่แห่งหน็ใด
ก
ขอให้ทุกๆดวงวิญญาณคนเพิ่นมาหับหูหับทราบและมาอนุโมทนา สาธุการนำพวกข้าน้อยทั้งหลายในณบัดนี้ด้วยเถิน
กำลังเป็นตา
ขอเชิญเด้อขอเชิญเด้อ
ตายไปสาม
เชิญญาติพี่น้องทุกคนเข้ามาในบัดนี้เด้อที่ได้ทำพิธี
แทบเป็นบ้าง
สติสาสเกทาสสตสาสานินามามิสิรสา ธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภา
คนมนุษย์เกิดมาแล้วจะต้องเฒ่าจะต้องแก่แล้วเจ็บตายอย่าไปมัวเมาหลายลาภยศสรรเสริญบ่แม่นของคง
อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมโพเตนะวุตตรสเต
ที่ ทำความดีเอาไว้อย่าประมาทในไว้
สสาสเกวิสติสตสา
บ่เจ็บไข้บ่
สานินามามิสิรสาอหังเตสัง
แก่ลงตัว ลืมตายลงกายลืมแก่ ลงผัวเมียลืมพ่อแม่
ขันจะอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส
บุญเพิ่นว่าไว้เตือนให้เจ้าปล่อยวาง มาจุราสิพามังบ่เว้นหลีกคนใดบ่มีความเว้นใจต่อผู้ใดผู้นี้
ส โต อิติปิโส ภะ
เพิ่นว่าความตายนี่แขนคอสุบาทยังเตือนมือเศร้านั่นเด่นหน้าจังว่ายัง ความตายนี่เป็นดังเงาเทียมข้างให้หันวางหันไว้หาหัวใจอย่าเสียได้ดบลู อย่าได้ว่าแต่ของกูของกู มีแต่โลภแต่อยากได้หลายล้นกะบ่พ้น คันผู้ใดบ่คิดเห็นคิดพ้อ นึกว่าโตสิบ่ตายบ่ละอายเวรกรรมกะคิดนำแต่ทางใดเห็น ถ้าจิตใจเป็นจังสันตายแล้วลงไปไหม้อเวจีเผาจีอย่าพากันขี้ตะเนียทำบุญไว้บ้างยังสิได้ว่าอุ่นใจ คันแม่นเฮาตกใต้บุญสิแดนนำเฟือยุ่มมือ คันแม่นเฮาตกเหนือบุญสิแดนนำข้าม บุญสิพาเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ไปเวินเวินเด้อ อย่ามัวเพลินแต่อยากได้ทำไว้นั่นแน่บุญ คันแม่นตกนรกบุญสิยกเฮาหนี คันแม่นตกอเวจีบุญสิพาให้เฮามุม บุญสิโจมเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ไปสันสีสู่สุขาวดี มีแต่ของทิพย์ล้วนเป็นมวลเข้าว่าเครื่องกิน ฮักษาศีลกินทานให้เชื่อความพุทโธเจ้าหอม เพิ่นว่าบุญว่าเป็นเงาคือแว่นสีปองให้เฮาได้ท่องเที่ยว อย่ากบฏโคตรเดียวโลภหลายทุจริตให้ทบทวนล้วนคิดจังสิหวนเห็นแจ้ง เฮามาแปลงทั้งข้ามมนุไม้มุมฟังชีวิตเป็นอนิจจังสังขารโลกบ่เที่ยงมั่น คือดาม ดังนิพพานนาสถานอยู่ นอม ขอให้ทุกๆ ท่านวิจารณ์เบิ่งหาผลเอาเองเน้อ เฮาเกิดมาเป็นคนให้ก่อบุญเป็นทุนกลาง ยามเมื่อดับขันธ์ห้าหลับตาลาโลก ยังสิมีที่เพิ่ง บัดเมื่อหน้าได้เพิ่งพา ทั้งชาตินี้และชาติหน้าสิได้อยู่เป็นสุข สิบ่จนทนทุกข์กะหังมีดีได้ ให้ทำบุญเอาไว้ตายไปสิได้เพิ่ง มันบ่ล้วนบ่เหลือง วัฏวนโลกใต้ผลสุดท้ายกะแม่นตาย เกิดโรคาพยาธินายอุปัติเหตุนาประการนั้นห่างกาย สังขารบ่แม่นของคงที่ คุณความดีบุญกุศลเป็นสิ่งดำรงยังชีวิตเป็นอนิจจัง สังขารโลกตั้งบ่เที่ยง ลางเทื่อค่อยลางเทื่อเงียง สัตว์อยู่ใต้โลกล้วน ผลสุดท้ายกะแม่นตาย ขอเตือนน้องและอ้าย อย่าประมาทคืนวัน ชีวิตเฮาสิเป็นมันบ่เจริญเรืองรุ่ง สิตายไวหรือตายโหง ตายดีหรือตายชั่ว เฮากะบ่ฮู้ตัว มันบ่บอกล่วงหน้า สิตายช้าและไว โยมเอ้ย สิประมาทบ่ได้ ให้บอกลูกเตือนหลาน ฮักษาศีลกินทาน ให้เชื่อความพุทโธเจ้า เพิ่นว่าบุญยามเช้าให้ตักบาตรจังหัน บุญยามกลางเว็นให้แต่งเพลคอยค่ำ บุญยามค่ำให้เข้าวัดฟังธรรม บุญยามแลงให้แต่งขันดอกไม้ คันแม่นเดิกสักใส่ คือทำภาวนา ฮักษาของคุณบ่อนบุญเอาไว้ มันบ่เป็นภัยง่ายอันตราย อย่าประมาท เบิดโอกาสแล้วสิแย่ สิหลงโอง อ้างมนุษย์ น้อง ให้ทำบุญเอาไว้กินทานอย่าได้ขาด ทั้งตักบาตรแด่หยาดน้ำ อย่ามีท้อว่าท้อถอย สิทำหลายหรือทำน้อยก็แล้วแต่ศรัทธา ก็แล้วแต่ฐานะ ฮอดวันศีลวันพระยาสิไลคุณแก้ว ยามเมื่อทำบุญแล้วโมทนานำญาติต่อธรณีอยู่พื้นประจักษ์แจ้งแห่งพยาน ยามเมื่อทำทานนั้นสาธุการย่อยืนยกใส่เกล้าอันความเว้าปรารถนา อธิษฐานแล้วจั่งทำทานเททอด แม่นเจ้าทำแนวใดกะดังเดียวโดยดาม น้ำใจงามใสแม่งทำบุญอย่าเคืองคุณ เมื่อเวลาทำบุญใจใสดังแก้ว อย่ามีแปวว่าขุ่นหมอง มันกะจั่งสิถูกต้องได้เต็มส่วน อานิสงส์พุทธองค์เพิ่นตรัสสอนให้ฮ่ำฮอนแน่เด้อท่าน เจตนาสำรวมสิสมบูรณ์พูนส่งได้เต็มส่วน อานิสงส์บุญกุศลสิส่งให้ ผลาอยู่ สิซอยสู่นั้นละนา สันทาโย เด้อ